เออต้องตัดนะ
วันนี้วันนี้เราทำอะไรครับน้องไบร์ท
เจ็บนิ้วว่ะ เจ็บนิ้วว่ะ
กูบอกแล้วอย่าเล่นมีด
กูไม่ได้เล่นนะหน่อย
ไม่ได้เล่นซะหน่อย
อ่า
เต็มไม้เต็มมือ
ไม่ได้เล่นหน่อย
พลาสติกติดไงมึงอะ
ไม่ได้เล่นหน่อย ไม่
ไม่ได้เล่นหน่อยเล่นมากเลยอ่ะ กลับบ้าน
สวัสดีครับผ
ครับผม
มอยู่กับช่อง Paaaaaachon เป็นยังไง วันนี้เราจะมาเปิดซองการ์ดโปเกมอน
เปิด ห้าสิบล้านกว่าใบนะครับ
ห้าสิบล้านกว่าใบนะครับไอ้เฮียมีกันอยู่สิบแปดใบของมึงอะไร
ผมเปิดกัน เปิดกัน พาราดอกครับ
เอาเอออ่านชื่อการ์ดดิน้องไม่ซุยไม่ซุย
ประกายแสงสีทองแห่งโคโนฮะ
น่าครับ อ่าใช่เหรอเอาดีๆ
จากอนาคต
อ่าอย่างของผมนะครับนี่ อ่านว่าอะไรวะ
นะ
อำนาจอะไรวะ
อำ อำนาจอนารยะ
นี่นะฮะอำนาจอะไรอันเออ
เอาช่าง
อนารยะนะฮะ
ช่างแม่ง
โชว์โชว์การ์ด ตรงนี้ อันสุดของ นี่ฮะของไปฮะเอาไว้ว่ะ มือกู
ครับผม
ไปชุบให้เปิดก่อน อ่ะ
มึงเปิดก่อน
เอากูให้กูเปิดก่อนนะนี่ฮะใบแรกนะฮะ เราจะวัดจากเราวัดจากอะไรดิ
วัดจาก
ความสวยความสวย
ความสวย ความแรงความสวยเออผม
ความแรมันมีโอกาสออกหน้านี้ปะหน้าซองเลย
หน้าซองมีอยู่แล้วแต่แค่มันน้อย มันไม่ติดเลย เขาเขาเล่นกันนะอ่ะใบแรกใบแรกออกแล้วก็
อ่ะแล้วค่อยๆเปิดทีละใบจากด้านหลัง
สองใบใบหน้าใช่ไหม ปึ๊บนี่นะ
อ่ะโชว์มาโชว์มา
อะไรอ่ะรถเรสรถเลดนะฮะ
อะไรอ่ะ ดูดำเลย เฮ้ย
ของกูเฮีย
อ้าวกูดู
ผมว่าฝั่งกู
กูดูไม่ได้เหรอ
เนี่ย
อันนี้ไงไอ้ร่างเมกา
ยามิรามิ โฮโอโฮโฮฮะนี่
โอ้โอเป็นเงี้ยวะ
โฮโอเป็นอย่างเงี้ย
มันโดนรถไฟเหรอ เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ
มนเมนนะฮะ สองแรกก็จะลำลำนะอ่ะเกลือนะฮะโอ้โห ใบสุดท้าย
โอ้โห
โทรกอนนะฮะโอ้โห
คราวนี้
กิ้งตามมึง
นี่ฮะ
เราจะทำอย่างนี้เฉพาะแค่ซองแรกซองที่เหลือเราจะเปิดจนกว่าจะได้การ์ดดีๆมึงก็เขย่าก่อนเออ
กูกวนกูกลัวตัดโดนการ์ดว่ะ เฮ้ยการ์ดหาย
ไก่ฮาร์ดใช่เหรอ
ยังอยู่
อ่ะคีโม นี่ครับของไทยจะไม่เหมือนของฝรั่งฮะ
มันมันทำไงนะ
สองเอาการ์ดขาวออกก่อน
อ่า
การ์ดขาวทิ้งไว้โฟมมึงอ่ะสองใบไว้หน้า
อ๋อแล้วก็เปิด
แล้วก็เปิดเลย
ปึ๊บ
ไม่ใช่อย่างนั้นอันนั้นเปิดจากหลัง
โอ้ย
โชว์ให้กล้องดูนี่นะฮะอะไร ไอ เอ็น
ไอแอนมดเหล็ก
เปิดต่อเปิดต่อ ให้กล้องเห็นด้วยนี่กู mark จุดไปแล้วนี่เออเปิดต่อเลย โอ้ย
เฮ้ยแผ่นดิสโก้นะฮะ
อ่าดิสโก้หลวงพ่อพุชชี่
เปิดเพลงฟังนะฮะ เฮ้ย
โพลีกอนสอง
โพลีกอน ไม่เหลี่ยมนะฮะ
โพลีกอนกลมนะฮะ
มันก้อนกลมนะฮะมันกลมได้ไงกูยังไม่รู้นะฮะ
โชว์โชว์โชว์นี่ฮะ ไหน อาเทมเออช่างแม่งอะ
ลูกน้ำนะฮะ
ลูกน้ำนะฮะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะอันนี้
พัมคิน
ข้ามคีน
บาเคตจ่า
<laughs>
เกลือนะฮะ
เกลือแดก
เราจะโชว์แค่อย่างนี้นะฮะที่เหลือเราก็ <laughs> ตัดตัดเออ เจอของกูบ้าง เจอกู
โอ้ย
อ่าหนึ่งตกเอ้ยยัง แฮ่เหี้ย
โอ้ยเอาดี
ยัง
น่าจะขอซ้อมดีใจไง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 เฮ้ย เฮ้ยมีขอบนะ
มึงเปิดได้ทีไอ้เหี้ย
มีขอบมีขอบมีขอบนะฮะมีขอบมีขอบ
ซูมซูมซูม
เฮ้ยกูว่า
ยุนนิรัน ดู
ให้ดูด้วยสิไอ้เชี่ย
ดูกูก่อนแล้วเฮ้ยเฮ้ยคนดูลุ้น คนดูไม่รู้
อุ้ยไม่รู้ตัวไหน
กูไอ้เหี้ยละ
มึงรู้ได้ไงไอ้เหี้ย
มันมันไม่ลึกไงมันไม่ใช่ full art นี่นะคนดูโห แม่ง
แม่ง
ปึ๊บโอ้ย
อุ้ย อุ้ยห่า
เอลฟูนะ
เฮ้ยมีการ์ดหนึ่งไอ้สัตว์
ใบหนึ่ง
ไปไหนก็ไปเลยไป
จบฮะธานุคูณเอลฟูนะฮะอย่างน้อยกูฟอยกูนำมาแล้วหนึ่งใบ
กูเหลือกูฟอยฟอยหมดทั้งอันเลยเปิดมาฟอยหมดอะ
โอ้โหเฮียขี้โม้
ปล่อยโม
กูแลกูมีแล้ว
ไอ้แค่กูตัดโดนการ์ดว่ะ
ใช่เหรอ
ไม่จริง
อ่าเฮียขี้โม้มึง
ปึ๊บ แล้วอะไรนะเอาไอ้เหี้ยนี่ทิ้งไปนะ
เออสีขาวทิ้งไปก่อน
อ่าแล้วเอาอากาศอากาศไอ้ที่นี่
สองใบไว้หน้า
อ่าแล้วเปิดจากการ์ดหน้าใช่ไหม
เออแล้วเปิดจากด้านหน้าเปิดด้านหน้าโชว์อ่านี่ฮะใบแรกอะไร
เอ้า
อ้าว
กูได้ตำนาน
เฮีย
กูฟอยแล้ว
แต่ไม่ใช่ X
อันนี้
แต่แลเท่ากันแลเท่ากัน
นี่นี่ตำนานนะ
ไม่เกี่ยวแลเท่ากัน
พี่มัน เออ
เฮีย การพูดเล่นการพูดเล่น
การ์ดไอเฮียวตะ
เฮียวตาฮะไม่รู้ทำอะไรได้อนาคตอาจจะเก่ง
มึงใครว่าช่างแม่ง อันนี้ตัวหาอะไรเนี่ย
ไอติมไง
อุ้ยอันนี้
ไอ้นี่
มดจะมะ
มันจะมาพองคอน
อันนี้ โอ้ไปไปทำไมใช่ไหม มีห้า
อ่ะเก็บไว้ของมึงตากู เราจะไม่บอกฮะว่าคลิปนี้เราหมดไปเท่าไหร่ฮะ
หมดประมาณล้านห้านะฮะ
เออล้านห้านะครั
เอาการ์ดแทงวางไว้ด้านบน
บ
โอ้ย
กูได้กิน
กินอะไร
กินการ์ดดี
กินไงวะ
มันมันมันจะหอมไหม
เฮ้ยแต่กูกูได้กลิ่นทะลุซองกูนะเมื่อกี้ กลิ่นทะลุซองเลยอะ
เนื้อเนื้อการ์ดดีอยู่เนื้อการ์ดดีอยู่
อุ้ยอย่างเงี้ย
นี่ฮะ
โอ้
ป่า
ยกูยังไม่เห็นเลย
ป่าอะไรเนี่ยไอ้เฮีย เอาไว้ว่าป่าพิษนะฮะป่าพิษ
ไปดูด้วยดิ
มึงยื่นให้คนดูดู ยามิรามิอีกแล้วนะฮะ
ป่าป่าละเมาะนะฮะ
เอา skip เลยแล้วกันเกลือนะฮะโอ้โห้
เอ้า โอ ยกลิ่นกี้นี่หว่า
โคโคกับวันวันนี้โนโกะนะฮะ
กลิ่นอะไรเนี่ยเมื่อกี้
กินเกลือ เอาปากกูเอาไว้นี่ เท่าเสมอกันนะเสมอกันอยู่นะ
กูได้กูได้กิน
กินอะไรวะ
กินแล้วกินการ์ดใหม่
ใช่เหรอ
เออเพิ่งซื้อมาไงเฮีย เฮ้ย
<laughs> เฮ้ย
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 เฮ้ยตัวเฮีย
ตัวเฮียลิงสมัยเฮีย อันนี้นี่หว่า
อะไร
ไอ้แฮร์รี่พอตเตอร์อะ
ไม้กวาดอะไรวะ
นิมบัสสามพัน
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 เออ
อุ้ย
ไปไหนก็ไปเลยมันนิมบัสสามพันไอ้ที่นี่น่าคุ้นๆว่ะ
โอ้ยอีหวาเนี่ยเก่งโอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไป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 
มาลาย
มาลาย
มาลายมาลายอะไร ลายสฟ้า
ลายไฟฟ้า เฮ้ยโอยโอยทีโอยทีนึง
มาลาย ลายอะไร
ลายสายฟ้า
นะครับ
เฮ้ยเอาดี กินการ์ดใหม่เหรอ มันกู้มาการ์ดใหม่ทุกอันนะ
การ์ดเก่าใช่ไหมทรงนี้ป้าแล้วเก็บไว้กองนานแล้ว
ป้ามันเก็บมาแต่อดีตเนี่ยป้าเก็บมากิน
เอออ๋อแบบยุคโบราณ
เอออันนี้ป้าเก็บมาจากอนาคต
<laughs> ป้าป้าแม่งมีเดลเลอร์ เนี่ยผมไม่เห็นนะ
เฮ้ยเห็น
อ่ะโกลุกนะฮะโกลุกปึ๊บ ตัวอะไร อุ้ย
อุ้ยตำนาน
อุ้ยไม่ใช่ตำนานมายาเอ้ยแต่ตำนาน
มายา ตำนานเหมือนกัน
เออ ตัวอะไรอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยนกแก้วร้องเพลง
นกอีกอด ไปไหนก็ไปแล้วนกแก้ว
ส่งแม่งมาร้องเพลงบ้านเฮ้ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
ไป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 เฮ้ย
อ่าโกดนะฮะโกด
อ่าโค้ดเดี๋ยวพัฒนาร่างไปนี่ไง
เป็นก้าแต่ต้องเทรดก่อน
แกนก้า ต้องเทรดก่อน
อืมแม่งไม่มีเครื่องเทศ อุ้ยเขย่าอย่างนี้
มี
เหมือนเลย
เหมือนเลย
ซองโอนติน
สองงอ
อุ้ยกูเห็น
ไม่เห็น
<laughs> เหี้ยตาบอด
อ้าว
อะไร
กูเอาไปอยู่กลาง
เอ้ยไม่เป็นไร
เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอันนี้ระดับ
ไอ้นี่
อันนี้ระดับ
เฮ้ยสองสองใบเนี่ย
เฮ้ยสองใบเหรอ
สองใบ
สองใบเหรอ
มึงดู
ใช่เหรอ
นี่ร่างร่างพัฒนาร่างสามนะ กูโม้ไปเหอะ
เออร่างสาม
มันพูดจริง
เอ้ยไม่ได้โม้กูจริง
นี่ฮะ อี เอ็กซ์
อี
สองใบเหรอ
อุ้ย
เฮ้ย
ไอตัวกระจอก เฮ้ย
เฮ้ยโพลีกอนสองอย่างเงี้ยคุณคุณนะมึงอ่ะ
โพลีกอนโรบอก
เฮ้ยคุณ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 อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย อ้าวกูโม้ไอ้เหี้ย
โอ้ยขี้โม้นะมึงอ่ะ
มีใบเดียว
อืม แม่งมันเรียบว่ะ
มึงยังไม่ได้เห็นไง
เนี่ยฮะ โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยอันนี้นี่หว่า
อิลูกาเมน
ไอ
เอ้ยพาราฟินพาราฟินล่าง
ไอเนี่ยเน
ล่างนีออน
เนออสเนออส
ต่อไป อุ้ย
อะไรอ่ะ
นักมวยปั้มหญิงท่านหนึ่งเนี่ยฮะนักมวยปั้มหญิงท่านหนึ่งนะฮะ
มึงดูสิไอ้เหี้ย
ความสามารถเอ้ยไม่กูไม่ได้เล่นกูสะสมกูสะสม ไว้เล่นเดี๋ยวเราค่อยมาจัดด้วยกัน
อืมกูเอาไอ้ที่นี่ใส่เลย
นี่ฮะ กราเอนานะฮะ
เฮ้ยอันนี้อันนี้มันเป็นน้ำแข็งอะไรนะไอเนี่ย
อะ
น้ำแข็งล้วนปะ
ถ้าในนี้เป็นน้ำ
น้ำน้ำไม่ใช่น้ำแข็งหรอ
ไม่ใช่น้ำแข็ง โกบิกนะฮะโกบิกในนี้ไม่มีน้ำแข็งมั้ง
อ๋ออ๋อ
แล้วก็อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อะไร
ฮายาชิกาเมะนะครับโอ้โหไม่ฟอย
โอ้ไปไปไป
ขี้อวดนะมึงอ่ะ เดี๋ยวกูได้กูอวดบ้าง เดี๋ยวขี้อวด
ไม่ได้อวดให้ดูเฉย
ไม่ได้อวดแล้วมึงทำอะไร
ว่ากูได้
ไม่ได้อวดแค่ขิง ไม่ได้อวดแค่ขิง
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เฮ้ย เฮ้ย ชมพู
ชมพู
ถ้าเป็นการไอเทมชมพูอ่ะเขาบอกขายแพงมากเลยมึงรู้ว่า
ไม่เชื่อ
อ่าไม่เชื่อนะครับ
มึงเอามาอยู่ฝั่งนี้ดิ
น้องมันชอบเงียบ
อ่ะอันนี้ผมจะไม่สับนะผมเปิดอย่างนี้เลย
แม่แล้วมันเงียบมันเกี่ยวอะ
จาระมีนะฮะ
เอออยากอยากไม่สับบ้างอะ
เออมันก็ไม่ต้องสับ
มึงให้กูสับทำไมวะ
เฮ้ย ไอ้นี่ร่างแรก
ร่างแรก
ทั้งดง
เอามาเล่นได้
ไม่มีร่างสอง
โอ้ยอาบอก
เฮ้ยอาโบไม่ใช่อาบอกอันนี้อาโบเออ
ไม่ร่างสามอาบอก หุย
เฮ้ย
หุย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ชมพูฮะมันคือกองปลุกพลังนะฮะ
หุย มึงเอาไปปลุกพลังอะไรวะ
ตุ่มโต๊ะตึงตึงโต๊ะตึงโต๊ะ
ไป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 เปิดต่อเฮีย
มีอีก เฮ้ยมาเนี่ย
นี่มึงดู
อะไร อ่าเฮ้ยกูว่ามึงมีของดีนะเนี่ยกูเห็นดำๆมาแต่ไกลเลย
หมู
เหมือนมึงอะ
อุ้ยนี่ไง
อันนี้ปลาน่าเกลียดอนาคตสวย
อนาคตสวยแต่ต้องทำให้เนี่ย
อัพค่าสวยงามอย่างเดียวเท่านั้นไม่งั้นไม่ไม่อัพ
ใช่ ใช่
อันนี้กระดิ่งฤดูร้อน
ไปไปไปกระดิ่งไปอุ้ย
ฤดูร้อนไม่มี
ชงเจียนตำนาน
ใช่
ใช่ไหม
แล้วใช่ตำนาน เฮ้ย ทำไมสีมันเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ย
ใช่นี่
อะไรอะ
เฮ้ยทำไมสีเป็นอย่างงี้วะ
สีมันเป็นมันมีหลายสีเว้ยกูจำได้ไอตัวตัวนี้มันมีหลายสีเพราะ
ใช่เหรอ อ๋อคนละภูมิภาค
ใช่มันมีหลายสีกูจำได้
คนละภูมิภาค
ใช่มันมีหลายสี มันก็หลายสีจริงไหมอะ
เออเออจริงจริง สิ่งนกที่ไหนไบบิงนกดิ
ทำร้ายสัตว์ไอสัตว์
ตอนนี้ไบร์ทนำอยู่สามเพชรสอง
แกไม่รอดฉันแน่ ไอ้เด็กเหี้ย
มึงรีบเปิดดิ
ของดีต้องใช้เวลา
ของดีอย่าเก็บไว้เถอะ
สัตว์
ไม่เอาดี ชมพูอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวก็รู้เนี่ย
ไอตัวนี้นี่หว่า
สนอตนะฮะชื่อภาษาอังกฤษผมจำได้หุย
เฮ้ย
ดับบุลันนะฮะดับบุลัน
ดาบูแลน เฮ้ยนี่ไงอาบอกอาบอก
หุยนี่โอ้โหพร้อมละพร้อมแล้วละอาบอกนะฮะ
ดิไอ
หุยหุยไอ้เหี้ยครบแล้วสามร่างนะฮะ
อุ้ย
เป็นไง
กูก็เท่ากูอะเองก็เท่ากูไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยกูหรอก
ไอ้กระจอก นี่กูมีสีชมพูมึงมีหรือเปล่า
มีร่างสาม
นี่ฮะโดไทโดสนะฮะ โอ้ อุ้ยบอร์ดฉุกเฉินนี่ฮะเอาไว้รับไอ้ไบค์ส่งโรงพยาบาลนะฮะเนื่องจากสู้ผมไม่ได้
ไปไหนไป ดูกูเปิดดีกว่าแล้วดอกมาแล้ว
อ่า
ไอ้ที่นี่น่าคุ้นๆว่ะ
เฮ้ยคุณคุณจริงไอ้นี่มันร้องอะ มึงจำได้ทั้งเรื่องร้องแต่อะ
เฮ้ยกูได้เห็นเป็นเป็นการเรื่องแสง
เห็นแล้วเห็นแล้วอ่า
จริง
ขี้หมู
จริงไอ้สัตว์กูได้ยิน ไอ้ช่างแม่ง
เอแพนอุ้ย
อุ้ยพาราดอกเฮ้ย
อุ้ยเชี่ยพาราดอกพาราดอก ไอ้นี่ไอออนโกฟนี่ฮะนักซูโม่
พารา หน้าตู้นะฮะ
หน้าตู้เฮียหน้าตู้ไม่เห็นมีเลย
มีมันเป็นพาราดอก
ไหนหน้าตู้มีสามตัว
มันเป็นตู้
เออกูรู้แล้วมันเป็นพาราดอก
กะมันเป็นการพาราดอกใช่ปะ
เออพาราดอก
เอามากล้องอยากดู
กูก็อยากดูเหมือนกัน กูอ่อยให้เฉย
นี่นะครับ
ไหวเปล่า
โอ้โห
นี่นะ ไว้สี่แต้มมานะ ชนะอย่ายอม
โอ้โหดูดิแขนเหล็ก เด็กสายฟ้า
นี่ เคนโด
เด็กเหล็กกับเด็กสายอันนี้อันนี้มันท่าอะไรนะ
เอนโดมาโบรุ ฮะ
ท่าอะไร
ธาตุเหล็ก
ท่าเหล็กนี่ก็เหล็ก
เหล็กข้อสายฟ้าเพียว
อ้าวสายฟ้าเพียวเหรอ
สายฟ้าเพียว
สายฟ้าสายฟ้า
โอ้ยเฮ้ย
ซุย ไม่รู้จริงนี่หว่า
เอากูนึกว่าเป็นเหล็กอะตัวมันเป็นเหล็กอะ
ซุย
กูนึกว่าเป็นสายฟ้าเหล็กไง
มึงอนาคตมึงก็ธาตุเหล็กทุกตัวแล้วล่ะ รอดูก่อนเท่าไหร่ เท่าไหร่
อยากรู้ใช่ไหม
เออ หนึ่ง
หนึ่งร้อย
จบละ
หนึ่งร้อยใบเดียว
พ่องของกู
ใครแพ้โดนอัดตูด
อันตูว่าอันตู
มึงบอกใครชนะไม่ใช่เหรอวะ
เราก็อ่าก็ จบคลิปก่อนก็สำหรับวันนี้ฮะ ผมผม มึงชื่ออะไร
ไบร์ท
อ่าฮะผม Paaaaaachon นะฮะก็ลาไปก่อน อย่าลืมไปดูทวิตด้วยนะฮะคุณเจมผมตั้งเปิดทุกวันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ